สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พบกับอีสานบ้านผักบุ้งคือเก่านะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ <coughs> หลังเลิกงานก็มาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ก็ มาเฮ็ดหยังกินนั่นเฮ็ดไก่ใต้นำ้ครับผมสับไก่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตัวหนึง ตอนนี้กำลังกัน ตำเครื่องอยู่ครับ วันนี้เราก็สิมาปรุงแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่นะพี่น้องเนาะ เครื่อง เทใส่ก่อนพี่น้อง เผ็ด นะ กระเทียมดองครับ ใส่ไปจากสามหัวเนาะ กินน้ำใส่หน่อย รสดี จาก ช้อนครึ่ง ผงชูรส ช้อนหนึ่ง ช้อนครึ่งเอาสั่นพี่น้อง ซอสภูเขาทอง นิดนึง ใส่อย่างละหน่อยครับ น้ำมันหอยครับใส่หน่อย น้ำปลานิดนึง เกลือ1ช้อนโต๊ะ น้ำที่เราตำน้ำโคก เฮาก็สิล้างน้ำโคกครับ น้ำที่ว่าเราตำบักพริกนั่นแหละเนาะ ใส่ลงไป แล้วแต่คนมักบ่มักเด้อ อันนี้บ่าวโจ้ใส่ปลาร้าพร้อมเลยครับ พี่น้อง ใส่ปลาแดกพร้อม หอมนะ ปลาร้าสองช้อน แล้วแต่คนมักครับผม ลางคนใส่ ลางคนก็บ่ใส่ เรียบร้อยนะครับผม บัดทีนี้ บ่ได้ซื้อผักมาครับผม ขอผักน้องมันเข้าข้างห้องเนาะพี่น้อง ใส่พอมีกินผักกะเพราก็ได้ ก้านมันก็ใส่ให้มันหอมตื้มกัน บ่นัวปานใดครับ เดี๋ยวใส่รสดีแล้วกัน รสดีอีกช้อนหนึ่ง ผงชูรสอีกจักหน่อย เอ้า เพื่อน้ำมันออกเนาะพี่น้อง จะได้นัวๆ โอเค ยันทำเค็มไปพุ้นละครับ ทางเขาพุ้นละ เราก็เอาน้ำใส่ถึงนี้ครับผม อันนี้คือกระดาษทิชชู่เด้อพี่น้อง บ่ให้มันฟิวหั่นนะ มันฟิวขยันหม้อมันรั่ว เห็นบ่ครับ นี่ ยัดลงไป ยัดลงไป แล้วก็จะชั่วนี่ เอาน้ำใส่ครับให้มันเปียก โอ้ หม้อแข็งซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่ ด้วยครับ โอเค โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมเปิดไฟแล้วพี่น้อง โอเคครับ ของเฮ็ดไฟอ่อนๆ ไปเนาะ ประมาณนี้นะครับผม เนาะ พี่น้องเห็นบ่ครับ ใส่เตาแก๊ส บ่ได้ใส่ไฟคือบ้านเฮาเนาะ ใส่เตามันจะหอมครับ โอเคครับผม กะว่าน้ำนี่ฮ้อน ค่อยจะมาเปลี่ยนน้ำให้เบิ่งเทื่อนึงนะพี่น้องนะ เอา ขออนุญาตไปตากผ้าก่อนครับ ซึ่งซักผ้า ล้างถ้วย ล้างจาน เฮ็ดแนวกินครับผม เอา ขออนุญาตไปตากผ้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ 10 นาทีผ่านไปครับผม น้ำก็เริ่มอุ่นๆ แล้วพี่น้อง น้ำก็เริ่มอุ่นๆ มา อีกอย่างหน่อยผมก็สิเปลี่ยนน้ำเนาะ สิตักน้ำตัวนี้ถิ่ม ใส่จองเนี่ยตักนะครับ ใส่แก้วตักก็ได้เด้อ เคยใส่จองเนี่ยตัก บ้านผมเอิ้นจองนะครับ บ้านบ่วง บ่วงซ้อนนี้เนี่ย กลมๆ ในบ้านผมเอิ้นจอง เอิ้นจะใส่เขาก็หัวขวัญผมครับ <laughs> คิดว่าสามน้ำ ผมสาเฮ็ดสามน้ำครับ บางคนก็เฮ็ดหลายน้ำ เปลี่ยนน้ำ สามน้ำมา โอ้ หม้อสั่น หม้อสั่น ตักน้ำออกแล้วผมก็จะเอาน้ำใส่ไหมครับ โอเค ผมน้ำเย็นใส่เลย ผมไม่ได้เอาน้ำร้อนใส่เลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอเปลี่ยนน้ำ น้ำแรก น้ำสอง น้ำสาม โอเคครับผม ปรุงครับ น้ำสะเทือนนะครับนะ โอเค โอ้ น้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนน้ำครับผม รอบสองแล้วพี่น้อง ไอเริ่มขึ้นผมก็เลย น้ำที่สามครับผม น้ำเสร็จเลยครับผม น้ำนี้คือว่าสุกเลยครับผม เอา รอลุ้นกันเนาะครับพี่น้องเนาะ น้ำที่สาม อู้ ฮ้อนแล้วครับพี่น้อง สุกแล้วครับผม ตอนนี้เห็นอายขึ้นบ่ครับ อายน้ำขึ้นแล้ว เอา รอสักครู่เนาะ เดี๋ยวผมจะปรุงให้เบิ่งเลยครับผม ว่ามันเป็นหน้าตาจังไหน มาชมนำกัน ชมพร้อมกันครับผม มาชมพร้อมกันเลยเนาะพี่น้อง ไอน้ำขึ้นแล้ว ผมก็สิดับแก๊สเรียบร้อย ผมก็สิมายกเบิ่งว่ามันเป็นจังใดเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ กระดาษทิชชู่บ่ตกบ่ เดี๋ยว ขออนุญาต กระดาษทิชชู่ตก ทิชชู่ก่อนเนาะ ชัวร์ ชัวร์ นะครับผม ไก่ใต้หม้อ ไก่ใต้น้ำ คือเพิ่นว่าเป็นจั่งใด โอ้ น้ำหลายครับผม ปานนึ่งเอาพี่น้องเอ้ย ปานหนึ่งหม้อ ชิมก่อนเนาะ โอเคอยู่ครับผม มาแล้วครับผม นี่ อันไก่ใต้นำ้ <laughs> ลองชิมก่อนพี่น้องเด้ เป็นจั่งใดมื้อนี้ เปื่อยดีขนาด ฮ้อน เข้าเนื้อเข้าหนังดีอยู่ครับ กินเล่นก่อน ถ้าเมียเลิกพุ้นล่ะครับผม ค่อยจะได้กินเนาะพี่น้องเนาะ 3 ทุ่ม เข้าเนื้อเข้าหนังดีอยู่ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำกันครับผม ไก่ใต้นำ้ โอ้ ว่านไก่เหนียวครับผม ไก่บ่เหนียวเลยครับผม ยำปึ๊ดๆ เลยครับ ว่าสามน้ำพุ้นเลยครับผม ฮ้อน เอา โอเคครับผม มื้อนี้ขอลาจากพี่น้อง ขอลาจากพี่น้องส่ำนี้ครับผม โอเคครับผม มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ